สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ อยู่กับผมพล MotoRival อีกเช่นเคย วันนี้จะขอมาพูดถึงรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ev bike จากทางค่าย Kawasaki เมื่อปลายปีที่ผ่านมางาน EICMA สองพันยี่สิบสอง ครับ ทางผมก็ได้พา preview รับชมคันจริง Ninja ev แล้วก็ Z ev ไปแล้วที่อิตาลี ถ้าเกิดใครยังไม่ได้รับชมนะครับ ก็สามารถกดดูที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบนได้ และในคลิปนั้นตอนนั้นครับ มันยังเป็นร่าง prototype อยู่ไม่ใช่โฉม production จริง แต่สำหรับข่าวในวันนี้ครับ ได้มีการเคาะชื่อที่จะวางจำหน่ายจริงๆออกมาแล้ว นั่นก็คือชื่อว่า Ninja e-1 แล้วก็ z e-1 มีชื่อ codename ครับ คือ เอ็น เอ็กซ์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เอ สำหรับตัว Ninja แล้วก็ เอ็น อาร์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เอ สำหรับตัว Z ซึ่งตัวภาพแล้วก็ข้อมูลที่ผมมานำเสนอนี้ครับ ก็ได้มาจากการที่รถทั้งสองคันนี้ได้มีการถูกถ่ายภาพออกมาในตอนที่ไปจดทะเบียนในประเทศออสเตรเลีย ดังนั้นโฉมใบหน้าค่าตาจริงก็คือจะเป็นแบบนี้เลยสำหรับตัวขาย Production Bike แต่จุดที่หลายคนน่าจะผิดหวังเลยก็คือรูปลักษณ์ภายนอกครับ มันดูเหมือนกับ Ninja สี่ร้อย แล้วก็ Z สี่ร้อย แทบจะไม่มีผิดเพี้ยน จุดแตกต่างเลยก็คือเครื่องยนต์สันดาปจะถูกแทนที่ด้วยตัวมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งจะให้กำลังอยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่ง เอช พี แล้วก็ Peak Output ของมันสูงสุดจะออกมาอยู่ที่ สิบสี่จุดแปด เอช พี ด้านของตัวแบตเตอรี่จะเป็นแบตเตอรี่แบบ swap ได้ สอง ก้อน ก้อนหนึ่งมีน้ำหนักอยู่ที่ สิบสอง กิโลกรัม แล้วก็ความจุรวมกันทั้งหมดครับจะอยู่ที่ สาม กิโลวัตต์อาว น้ำหนักตัวรถ Ninja e-1 จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลกรัม แล้วก็ z e-1 อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลกรัม อย่างไรก็ดีกำหนดการเปิดตัวที่แท้จริงของมันนั้น Kawasaki ก็ได้บอกเอาไว้ครับ ตั้งแต่ EICMA สองพันยี่สิบสอง ว่า อี วี ทั้งสองโฉมนี้เนี่ยจะวางตลาดในปีนี้ สองพันยี่สิบสาม แต่เอาเข้าจริงตอนนี้ก็ล่อไป คิว สาม ของปีแล้ว ดังนั้นผมคาดการณ์ครับว่าน่าจะเปิดตัว Production ขายจริงก็คงหนีไม่พ้นปลายปี ซึ่งอาจจะเป็นงานโตเกียวมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสาม หรือไม่ก็คงเป็น EICMA สองพันยี่สิบสาม จุดนี้คงต้องรออัปเดตไปพร้อมๆกันครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับรถ Ninja e-1 แล้วก็ z e-1 คุณมองว่ามันน่าสนใจไหม เพราะเอาเข้าจริงเลยนะครับ พละกำลังระดับนี้ก็เทียบเท่ากับพวกรถสกูตเตอร์ เอ ที ในคลาส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกให้พวกเราได้รับรู้กันได้เลย สุดท้ายนี้ฝากทุกคนติดตามที่ Channel ของเรารวมไปถึงตัว เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช MotoRival ไว้ด้วย วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ